โอ้โห เอาไหมเอาไหม ขวางบอลหน่อย ขวางบอลหน่อยลูกขวางบอลหน่อย ชิตะชิตะชิตะ ชิตะชิตะชิตะหันมาลูกหันมา สวยไปเห็นไหม สวย ให้สวยแทงแทงแทง สวยทันไหม โอ้ย ได้แล้วบังไว้บังไว้ บังได้แล้วเตอ หันใส่ โลโต้โอ้ยทันไหมทันอยู่ โอ้โหนิดเดียว เอาไหมลูกถอยก่อนตาถอยก่อน เฮต้า เฮต้าเร็ว อุ้ย เออ เตอร์เรียกเตอร์เตอร์สวยเตอร์เตอร์จับบอลก่อนเตอร์จับบอลก่อน พอตาพอคนนึงคนนึงพอคนนึง ไปอยู่ตรงกลางเลยจิตะ จิตะตรงกลางไหมตรงกลาง พอจิตะพอ เห็นจิตะไหม จิตะบังคนไว้บังคนไว้ เราได้เราได้เราได้ โอ้โห
ตามได้พลิกลำตัวดิ
โอ้โห โอ้โห เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมลูกเอาไหม ยะสู้ยะ นี่ตัวหลังนะเตอร์ตัวหลัง เอาไหมเอาไหมโต้ไหมได้อยู่ ยะ <coughs> ก่อนขยับก่อน ขยับลูกขยับ ปล่อยไป บอลสำรองมีไหม ไม่ได้มา จิ้ม เราได้เราได้เราได้วิ่งเลยทีนี้เตอร์วิ่งมาวิ่งไปวิ่งเลยสวยวิ่งไปนั่นแหละได้ได้ โอ้โหแรงนิดเดียว ยะยะเร็ว โอ้โห ถอยตาถอยถอยตาถอย เตอร์มาแล้วเตอร์มาแล้วเตอร์ สวยเตอร์เลี้ยงไปเลี้ยงไปเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห เราได้เราได้ สีตาได้ไหมสีตาเล่นได้ไหมสีตาเล่นได้ไหมลูก เห็นลอโต้ไหมเห็นลอโต้ไหม เน็ตก็ได้นะเน็ตก็ได้นะเน็ตก็ได้เน็ตก็ได้เน็ตก็ได้ ไหว โอ้ย โอ้โห สุดยอดเลย DKR อย่างสองคนเนี่ย มาหาโทรศัพท์ ของเนี่ยของไงของพี่ว่า โทรหายัง ใจเย็นๆยะคุ้มก่อน โอ้โห ไฟนอลไฟนอลไปไฟนอลไป เออ โอ้โห เล่นเรื่อยลูกเล่นเรื่อยเลย เล่นเลยเล่นเลย ยะใจเย็นเห็นเพื่อนไหมยะ เห็นโลโต้ไหม ยะยะ ยะให้มาเลยให้มาเลยยะช่วยหน่อยยะ ยะลงไปช่วยหน่อยเร็ว โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก่อนเล่นก่อนก่อนก่อนวิ่งก่อนวิ่ง โทรหาไหมพี่ฟ้า ตะบึ้ม ไปแล้วสองคนสองคน ให้เร็วไปนั่นเร็ว ยิงเลย สวย สวย